ข้อมูลล่าสุดของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 หลังจากที่ได้รับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนแล้วว่าได้รับสิทธิ์ ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรบ้าง และแอปเป๋าตังสามารถใช้งานต่อได้เลยหรือไม่ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง NR New ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ข้อมูลล่าสุดของวันนี้นะคะ วันที่ 18 มิถุนายน พศ 2564 เวลา 17:48 น.สิทธิ์ของโครงการก็ยังไม่เต็มนะคะ ในวันนี้นะคะ แล้วก็เวลานี้นะคะ ยังคงเหลือ 3,619,361 สิทธิ์ค่ะ ซึ่งประชาชนท่านใดที่มีคุณสมบัตินะคะ ที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ ก็ยังคงสามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ จนกว่าสิทธิ์จะเต็ม 31 ล้านสิทธิ์ เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน ไปจนกว่าสิทธิ์จะเต็มนะคะ ซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ได้เริ่มเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 64 มาถึงขณะนี้ก็รวมเป็น 5 วันแล้วนะคะ สิทธิ์ก็ยังไม่เต็มค่ะ ก็ยังเหลือ 3 ล้านกว่าสิทธิ์นะคะ และสำหรับประชาชนท่านใดนะคะ ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ได้รับ SMS แจ้งว่าได้รับสิทธิ์แล้ว ก็ต้องทำการยืนยันตัวตนนะคะ เพื่อที่จะเข้าใช้แอปเป๋าตังค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะนำตัวอย่างการยืนยันตัวตนมาให้ชมนะคะ ก่อนอื่นก็ขอชี้แจงนะคะว่ากรณีนี้นะคะที่จะนำมาให้ชมนะคะก็คือ เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐมาแล้วนะคะ อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 1 และก็ได้รับสิทธิ์อัตโนมัติในโครงการคนละครึ่งเฟส 2 และได้เข้าร่วมโครงการเราชนะมาแล้วนะคะ ได้เงินครบ 7,000 บาท ซึ่งจนถึงตอนนี้นะคะสำหรับเคสนี้กรณีนี้นะคะ ก็ยังไม่เคยได้ยืนยันตัวตนใหม่สักครั้งเลยค่ะ และ 2,000 บาทสุดท้ายของโครงการเราชนะ ก็ยังใช้วงเงินไม่หมดนะคะ ยังมียอดคงเหลืออยู่ค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ซึ่งปกติก็คือใช้ได้ปกติมาตลอดนะคะ ใช้แอปเป๋าตังได้ปกติโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ นั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่ผ่านมาของเคสนี้นะคะ ก็คือเคยเข้าร่วมโครงการของรัฐ ตั้งแต่คนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 แล้วก็เข้าร่วมโครงการเราชนะ และที่ผ่านมาไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ในแอปเป๋าตังค่ะ และเมื่อถึงเวลาหรือว่าถึงวันที่โครงการคนละครึ่งเฟส 3 เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ก็มีการเข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ เนื่องจากว่า เคสนี้นะคะเป็นคนเก่านะคะ อยู่ในคนละครึ่งเฟส 1 ก็เลย สมัครทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ แต่ปรากฏว่าวันที่ 14 มิถุนายน 64 นะคะ ซึ่งเป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ แอปเป๋าตังไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะคะ ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนช่องทางการลงทะเบียน โดยลงทะเบียนทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ค่ะ ซึ่งก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ หลังจากนั้นก็รอ SMS จากระบบที่จะแจ้งผลการลงทะเบียน ซึ่งภายในวันเดียวกันนะคะ ช่วงเย็นๆของวันที่ 14 มิถุนายน 64 ก็ได้รับ SMS แจ้งว่า ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลไม่ถูกต้อง ซึ่งจาก SMS นี้นะคะ ก็แปลว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะเข้าร่วมสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้นั่นเองนะคะ แต่เนื่องจากขณะนั้นนะคะ สิทธิ์ของโครงการยังไม่เต็ม จึงได้มีการลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้แอปเป่าตังใช้งานได้ค่ะ ก็เลยลงทะเบียนใหม่ครั้งที่ 2 ด้วยช่องทางแอปพลิเคชันเป่าตังในวันที่ 14 มิถุนายน 64 ช่วงเย็นๆนะคะ หลังจากนั้นก็รอ SMS แจ้งผลอีกครั้งค่ะ ต่อมานะคะก็ได้รับ SMS แจ้งผลในวันที่ 16 มิถุนายน 64 เวลา 18 นาฬิกานะคะ แจ้งว่าลงทะเบียนสำเร็จ โปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป่าตังเริ่มวันที่ 1 กรกฎาคม 64 อันนี้ก็แสดงว่าเราได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมอีกสักนิดนะคะ ในโครงการคนละครึ่งเฟสแรกหรือว่าเฟส 1 นะคะ ก็คือในกรณีเคสนี้นะคะ คือการยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้าเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปยืนยันตัวตนที่สาขาหรือว่ากรุงไทยเน็กนะคะ ก็คือยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้าเองที่บ้านค่ะ ค่ะ จากกรณีนี้นะคะก็คือเนื่องจากแอปพลิเคชันเป่าตังมีการใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ปกติมาตลอดนะคะ จนกระทั่งหลังจากที่ได้รับ SMS ล่าสุดที่แจ้งมาว่าลงทะเบียนสำเร็จ ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือเคสนี้นะคะยังมีเงินของโครงการเราชนะเหลืออยู่ ก็จึงมีการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป่าตังเป็นปกติทุกวันนะคะ แล้วก็เข้าได้ทุกวัน แต่หลังจากที่ได้รับ SMS นะคะ ปรากฏว่าเข้าแอปไม่ได้ค่ะ เมื่อกดเข้าแอปพลิเคชันเป่าตังนะคะ ก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นมาว่า การจัดการข้อมูลการยืนยันตัวตน และการขอความยินยอมเพื่อทำการพิสูจน์ตัวตนนะคะ มีข้อความนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีข้อความอธิบายรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแถบยินยอมและไม่ยินยอมให้เราเลือกกดนะคะ ซึ่งเราต้องกดยินยอมและยืนยัน หลังจากนั้นหน้าจอถึงจะเปลี่ยนนะคะ เป็นการให้เราเตรียมการถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ แล้วก็จะมีคำแนะนำนะคะ มีคำแนะนำอยู่2อย่างนะคะ ก็คือให้วางบัตรประชาชนลงบนพื้นที่เรียบ หรือว่าบนโต๊ะนะคะ ไม่ให้ใช้มือหยิบหรือจับบัตรประชาชนในขณะถ่ายนะคะ เนื่องจากว่ามือของเราอาจจะไปบดบังตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์ หรือว่ารูปต่างๆบนบัตรประชาชนของเรานะคะ และขั้นตอนต่อจากนั้นนะคะ ก็คือเราจะต้องถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนตามที่ระบบแจ้งมานะคะ โดยการถ่ายนะคะ ก็คือพยายามถ่ายให้ชัดเจน และก็ให้ตรงกับกรอบมากที่สุด เมื่อเรากดถ่ายรูปนะคะ ตรงวงกลมจะมีรูปกล้องอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือให้กดจากตรงนั้นนะคะ ระบบก็จะทำการตรวจสอบสักครู่นะคะ หลังจากที่เรากดถ่ายรูปแล้วนะคะ และเมื่อเรา ได้รับการตรวจสอบผ่านนะคะ หน้าต่อไปนะคะก็จะมีขึ้นมานะคะ หน้าต่อไปคือเป็นการใส่หมายเลขประจำตัว 13 หลักของเรานะคะ บนบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เลข 13 หลักนะคะ ในแถบแรกนะคะ แล้วก็แถบที่ 2 คือจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ เพื่อรอรับรหัส OTP นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้รับรหัส OTP ก็ให้นำมากรอกซึ่งจะเป็นหน้าต่อจากนั้นนะคะ และเมื่อเรากรอกรหัส OTP เสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะให้เราสแกนใบหน้า จากนั้นเราก็ทำการสแกนใบหน้าให้ผ่านนะคะ โดยระบบจะแนะนำให้เราทำตามนะคะ ทีละขั้นตอนค่ะ เช่น ให้ขยับซ้ายหรือว่าขยับขวา ขยับเข้าใกล้หรือว่าถอยห่างนะคะ เมื่อได้ระยะที่เหมาะสม ระบบนะคะก็จะ แนะนำเรานะคะ อันดับแรกก็คือระบบในการสแกนหน้า อาจจะเป็นสีแดงนะคะ เส้นรอบหน้าเราจะเป็นสีแดงนะคะ ต่อมาเมื่อช่วงที่เราขยับ เข้าขยับออกจะเป็นสีเหลืองนะคะ เมื่อได้ที่หรือว่าได้ระยะที่เหมาะสม ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ และระบบก็จะแจ้งให้เราว่ากระพริบตานะคะ การกระพริบตาก็คือการถ่ายรูปนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราสแกนผ่านนะคะ เราก็จะได้รับ SMS แจ้งว่าติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการให้ใส่รหัสนะคะ ใส่รหัสหรือว่า PIN 6 หลักนะคะ เพื่อที่จะเป็นการ เข้าใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังในทุกครั้งที่เราจะใช้งานค่ะ ค่ะ จากกรณีนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนเก่าของโครงการคนละครึ่ง ซึ่งอยู่ในเฟส1มาก่อน และก็เคยเข้าร่วมโครงการมาแล้ว ทุกอย่างนะคะ เช่น โครงการคนละครึ่งเฟส1โครงการคนละครึ่งเฟส2แล้วก็โครงการเราชนะ และเมื่อเข้าสู่โครงการคนละครึ่งเฟส3ก็ได้รับสิทธิ์ แต่ในกรณีเคสนี้นะคะ ย้ำว่าในเคสนี้นะคะ ต้องทำการยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งค่ะ นะคะ และสำหรับเคสนี้นะคะ ก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ซึ่งขอบอกว่าสำหรับเคสนี้เป็นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับเคสอื่นๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขั้นตอนหรือว่าขั้นตอนต่างๆ อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ นี่คือสามารถยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้าเองที่บ้านได้เลยค่ะ ก็เลยนำข้อมูลนะคะ มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบไว้เพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เผื่อว่าใครสงสัยหรือว่าอยู่ในกรณีเดียวกันนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าทำการยืนยันตัวตนเองที่บ้านไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้ไปที่ สาขาของธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อความแน่นอนค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะคะ